สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูโบ คุณครูศิริลักษณ์ชินศรีสอนในรายวิชาศิลปะ ดนตรีและนาฏศิลป์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่1/2 วันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาดนตรีนะคะ เรื่องเสียงและการกำเนิดเสียงนะคะ เนื้อหาในคลิปออนไลน์จะเป็นอย่างไรจะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
การกำเนิดเสียง จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. ระบุเสียงและแหล่งกำเนิดเสียงที่ได้ยิน 2. ระบุระดับเสียงและความเร็วของจังหวะ 3. สามารถเลียนแบบเสียงต่างๆได้ 4. ตระหนักและเห็นคุณค่าการนำเสียงจากแหล่งต่างๆไปใช้ประโยชน์ การกำเนิดเสียง นักเรียนรู้ไหมคะ เสียงที่อยู่รอบๆตัวเรามีมากมายหลายเสียง ซึ่งเสียงต่างๆเหล่านี้มาจากแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกัน ได้แก่เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างแหล่งกำเนิดเสียงจากรูปภาพนี้นะคะ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติก็คือเสียงที่สุนัขเห่าเห็นไหมคะ ส่วนเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นอาจจะเป็นจากเครื่องดนตรี เช่น เสียงจากกีตาร์ เสียงจากเปียโน เสียงจากกลองชุด หรือเสียงจากเครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีสากล รวมทั้งเสียงจากรถยนต์ รถโดยสาร เครื่องบิน เป็นต้นค่ะ ทีนี้เรามาดูเสียงจากธรรมชาติก่อนนะคะ เสียงที่ได้จากธรรมชาตินั้นส่วนใหญ่จะเป็นเสียงที่มาจากสัตว์นะคะ หรือจากสภาพแวดล้อมทั่วไป เช่น เสียงของสัตว์ ในรูปนี้จะเป็นเสียงนกร้องนะคะ นกร้องว่าอย่างไรคะ นกร้องว่าจิ๊บจิ๊บใช่ไหมคะ หรือจะเป็นเสียงของสัตว์ เจ้าแมวร้องยังไงคะ เจ้าแมวก็จะร้องเหมียวเหมียว อันนี้เป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ สัตว์อีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงของหมา หมาเห่ายังไงคะ หมาเห่าฮ่องฮ่องใช่ไหมคะ ตรงนี้จะเป็นเสียงธรรมชาติที่ได้จากเสียงของสัตว์นั่นเองค่ะ นอกเหนือจากเสียงธรรมชาติที่ได้จากสัตว์แล้วนะคะ ยังมีเสียงจากธรรมชาติที่เราได้จากคลื่นทะเล คลื่นทะเลมีเสียงดังว่า สู้ สู้ หรือเสียงธรรมชาติที่ได้จากฝน เวลาที่ฝนตกจะมีเสียงดังว่า ซ่า ซ่า ตรงนี้ก็เป็นเสียงจากธรรมชาตินะคะ อีกแบบหนึ่งจะเป็นเสียงธรรมชาติ เช่นฟ้าผ่า จะมีเสียงดังว่า เปรี้ยง เปรี้ยง ตรงนี้คือเสียงที่ได้จากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เรามาดูกันสิคะว่าเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้น มีเสียงอะไรบ้าง และเป็นเสียงที่นักเรียนส่วนใหญ่คุ้นเคยกันหรือเปล่านะคะ เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเสียงแรกเป็นเสียงรถยนต์ มีเสียงดังว่า บรึ้น บรึ้น นี่คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ หรืออีกแบบหนึ่งก็จะเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเหมือนกัน เป็นเสียงจากเครื่องดนตรี เสียงกลองนั่นเองค่ะ มีเสียงดังว่า ตุ้ม ตุ้ม เวลาที่เราตีนะคะ ต่อไปจะเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเหมือนกัน เสียงจากนาฬิกาค่ะ เวลาที่นาฬิกาเดินจะมีเสียงดังว่า ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ตรงนี้คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้คุณครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งมาจากแหล่งกำเนิดเสียงที่ต่างกัน และทำให้เกิดความรู้สึกแตกต่างกัน เช่น เสียงน้ำตกจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นนั่นเองค่ะ ส่วนเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็คือเสียงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ เช่น เสียงปรบมือ เสียงโทรศัพท์ เสียงดนตรีค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะ เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นอีกแบบหนึ่ง นั่นก็คือเสียงเด็กผู้ชาย เสียงเด็กผู้หญิง เสียงของผู้ใหญ่ เสียงของผู้ชาย หรือเสียงของผู้หญิง ตรงนี้เขาเรียกว่าสีสันของเสียงมนุษย์ค่ะ เสียงของมนุษย์มีลักษณะต่างกันขึ้นอยู่กับเพศและวัย เช่น ถ้าเสียงของผู้ชายก็จะมีลักษณะเสียงทุ้มต่ำ เสียงของผู้หญิงจะมีลักษณะเสียงแหลมสูงนะคะ เสียงของเด็กก็จะมีลักษณะเสียงแหลมเล็กนะคะ ทั้งเด็กผู้ชายและก็เด็กผู้หญิง ส่วนเสียงของผู้ใหญ่ก็จะมีลักษณะเสียงทุ้มค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าสีสันของเสียงมนุษย์นั่นเองค่ะ ต่อไปนักเรียนมาดูคุณลักษณะของเสียงนะคะ ข้อที่ 1 เสียงดังเบา เสียงดัง เช่น เสียงตะโกน เสียงเครื่องบิน เสียงเบา เช่น เสียงกระซิบ เสียงลมพัดนะคะ 2. เสียงสั้นยาว เสียงสั้น เช่น เสียงเคาะประตู เสียงน้ำหยดจากก๊อก เสียงยาว เช่น เสียงตีระฆัง เสียงนาฬิกาปลุกค่ะ ข้อที่ 3 เสียงทุ้มแหลม เสียงทุ้ม เช่น เสียงเดาะลูกบอล เสียงตีกลอง เสียงแหลม เช่น เสียงเป่านกหวีด หรือเสียงกรี๊ด นั่นเองค่ะ นักเรียนได้ยินเสียงรอบตัวอะไรบ้างคะ คุณครูมีตัวอย่างวิดีโอที่เกี่ยวกับเสียงให้นักเรียนได้ฟังด้วยค่ะ เป็นเสียงที่ได้จากธรรมชาติ หรือว่าเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ
การกำเนิดเสียง เสียงจากธรรมชาติ vs เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงจากธรรมชาติ เสียงลูกไก่ เสียงกบ เสียงลิง เสียงฝนตก เสียงฟ้าผ่า เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงรถไฟ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ เสียงเคาะประตู
โหยหาความรักความเมตตา
It's the one and only D-O Double G.
เป็นอย่างไรคะ ได้ดูตัวอย่างวิดีโอเสียงที่เกิดจากธรรมชาติและเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้ว ทีนี้นักเรียนลองมาทายดูกันบ้างนะคะ ว่าเสียงที่นักเรียนได้ยินต่อไปเนี้ย เสียงอะไรเอ่ย เสียงอะไรเอ่ย นักเรียนลองทายดูสิคะ ว่าเสียงที่นักเรียนได้ยินเสียงนี้คือเสียงอะไร และเป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ หรือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นคะ ลองฟังดูนะคะ ถูกต้องค่ะ เสียงนี้เป็นเสียงไก่ หรือเสียงไก่ขันนั่นเองนะคะ เป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ เสียงอะไรเอ่ย นักเรียนลองไปฟังเสียงต่อไปเลยนะคะ ว่าเป็นเสียงของอะไร และเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ หรือเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นคะ ถูกต้องค่ะ นี่คือเสียงของระนาดเอกนะคะ และเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วยค่ะ นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ รูปภาพนี้นะคะ เป็นเสียงอะไรคะ และนักเรียนตอบได้ไหมคะ ว่าเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ หรือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น ลองฟังดูเลยค่ะ เก่งมากค่ะ นี่คือเสียงคลื่นทะเลนะคะ เป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ เสียงอะไรเอ่ย นักเรียนลองฟังเสียงนี้ดูเลยนะคะ ว่าเป็นเสียงจากอะไร และเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ หรือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นคะ เก่งมากค่ะ เสียงของเปียโน เป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เสียงอะไรเอ่ย มาถึงเสียงสุดท้ายแล้วนะคะ ดูจากรูปภาพแล้วนักเรียนคิดว่าเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ หรือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นคะ ลองฟังเลยค่ะ เก่งมากค่ะ เสียงนาฬิกาปลุกนั่นเองค่ะ เป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ทีนี้นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเสียงไหนเกิดจากธรรมชาติ หรือเสียงที่เกิดขึ้นโดยมนุษย์สร้างขึ้น นักเรียนไปทบทวนและทำความเข้าใจด้วยนะคะ นักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนที่ครูสอนวันนี้ได้จากหนังสือศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 แล้วเปิดไปหน้าที่ 83 นี้เลยนะคะ
เสียงและการกำเนิดเสียงเป็นอย่างไรนั้น นักเรียนสามารถไปทบทวนบทเรียนได้นะคะ ในครั้งนี้คุณครูจะไม่มีการบ้านให้นักเรียนทำให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียน และทำความเข้าใจในเนื้อหาของเรื่องนี้นะคะ และคลิปหน้าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ